เมื่อนักเรียนได้กราบบูชาพระรัตนตรัย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไป เรามานั่งสมาธิกันนะครับ ให้นักเรียนนั่งขัดสมาธิ เท้าขวาทับเท้าซ้าย เท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้าย มือขวาทับมือซ้าย นิ้วชี้ของมือข้างขวา จะรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย นิ้วชี้ของมือข้างขวาจะรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย นั่งให้อยู่ในท่าที่พอดี ไม่ฝืนร่างกายมากจนเกินไป ตั้งกายของเราให้ตรงๆแต่ไม่ถึงกับเกร็ง ให้ผ่อนคลายอวัยวะทุกส่วน ไม่ให้ตึงเกินไป อยู่ในภาวะที่สบายสบาย หลับตาเบาๆคล้ายเรานอนหลับ ไม่บีบเปลือกตา หลับตาสบายสบาย หลับตาสบายสบายเหมือนมีแสงสว่างบางส่วน ลอดเข้าไปได้ ปล่อยวางภาระหน้าที่การงาน ปล่อยวางภาระการศึกษาเล่าเรียน ปล่อยวางบุคคลที่เคยเกี่ยวข้องทั้งหมดชั่วขณะ นึกจินตนาการว่าขณะนี้เราอยู่คนเดียวในโลก นึกจินตนาการว่าขณะนี้เราอยู่คนเดียวในโลก นั่งอย่างมีความสุข ยิ้มให้ตนเองอย่างสดชื่นแจ่มใส แล้วตั้งใจมั่น วางอารมณ์ให้สบาย สร้างความรู้สึกให้พร้อมทั้งกายและใจว่า กำลังเข้าไปสู่สภาวะแห่งความสงบสบายอย่างยิ่ง ระลึกถึงความดีที่ได้กระทำไว้ดีแล้วในวันนี้ ในอดีต และที่จะตั้งใจทำต่อไปในอนาคต จนราวกับว่าร่างกายทั้งหมดประกอบกันด้วยธาตุแห่งคุณงามความดี ล้วนๆ นำใจคือความรู้สึกนึกคิดทั้งหมดที่เคยวอกแวก คิดถึงเรื่องต่างๆนานากลับมาไว้ในตัวของเรา ทำความรู้สึกตัวให้เกิดขึ้นอย่างเบาๆ สบายสบาย ถ้าสามารถวางใจที่ศูนย์กลางกาย ที่กลางร่างกาย กลางท้อง ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจได้ ก็จะทำให้ใจเป็นสมาธิได้เร็วขึ้น นึกไปภาวนาไปอย่างนุ่มนวล เป็นพุทธานุสติว่า สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง แล้วค่อยๆน้อมนึกดวงแก้วกลมใส ให้ค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางกาย ไปพร้อมกับคำภาวนา สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง